เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมนาย Ananmoney นะครับขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผม เอ่อฮะ เราพูดถึงเรื่อง Sandbox นะครับผม THesandbox นะมีการประมูลเปิดขายที่ดินนะครับผมที่ Mega City นะครับผมไม่ใช่เมกะบางนานะ Mega City นะครับในวันนี้นะครับตอนตอนเวลา สองทุ่มนะครับผม ในประเทศไทยนะครับผม รายละเอียดของมันนะครับผมคือเขาจะเปิดขายนะครับผมแล้วก็รายละเอียดในส่วนของ Mega City เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันนะครับผม ที่ดินที่เปิดขายนะครับผมอยู่ใกล้กับ หลายๆส่วนนะเช่น partner นะครับผมแอนเดรียนเฉิงนะครับผม นักอสังหาริมทรัพย์นะครับผม กลยุทธ์ในการวางอสังหาริมทรัพย์ของเขานะครับผม ซึ่ง เป็นองค์ประกอบคนหนึ่งนะครับผมที่ เข้ามาร่วมใน Sandbox นะครับผมแล้วก็ เนี่ยฮะอสังหาริมทรัพย์ตัวจริงนะครับผมที่ Headquarter นะครับในฮ่องกงนะครับผมที่มาลงทุนใน Sandbox ที่เป็นข่าวนะครับช่วงเวลาหนึ่งนะ ที่มากว้านซื้อที่ดินไปนะครับ ทาง Capital นะครับผมสตีเฟนเฟิง กับไอ้ตัวส่วนนี้ก็เป็น Entertainment Star นะครับผมก็ว่ากันไป อ่า Little Fighter นะครับผมเกมที่หลายคนเคยเล่นนะครับผมน่าจะพอคุ้นเคยกันอยู่นะครับแล้วก็ดีมาโก้อ่าคนที่เป็น คนฮ่องกงนะครับผมที่ทำอ่า Illustrator นะครับผมแล้วก็สร้างอ่าดีมาโก้ออกมาของเขานะครับผม พรีเมียม NFT ที่จะได้รับนะครับหลังจากการซื้อ Premium Land นะครับผม ก็จะได้ไอ้นี่ไปนะฮะเรือไอ้ตัวนี้นะครับผมบอท Autobot นะครับผมแล้วก็ตัวละครกัมมี่วิลเลียนนะครับผมแล้วก็ตัวละครของ Little Fighter นะครับผมแล้วก็มีตรงส่วนนี้นะครับที่เราจะได้ไปนะครับแน่นอนที่สุดว่า ราคาไม่ถูกนะฮะ อ่าฮะเราต้องดูส่วนหนึ่งก่อนนะครับผม Estate ที่เจ็ดส่วนนะครับผมที่เป็นหลักๆคือต้องประมูลนะครับผมส่วนพรีเมียมเก้าสิบห้า มีเก้าสิบห้าช่องนะฮะ สี่พันหกร้อยแปดสิบสาม นะครับผม land ที่ซื้อขายกันนะครับผมตอนนี้ อยู่ที่ หนึ่งพันสิบเอ็ด นะครับผม เราไปดูในส่วนของการประมูลกันนะครับผม ที่เห็นได้ชัดนะครับตรงส่วนการประมูลนะที่นี่ยังเป็นแค่ wave แรกนะครับผมนี่แค่ wave แรกนะคุณจะดูว่า best offer ตอนนี้นะครับผมไปเข้าเท่าไหร่ละ สามจุดหนึ่ง ไปแล้วนะฮะ คือ มีความคุ้มค่าไหมที่จะเข้าไปซื้อนะครับผมผมมองว่ามันก็มีความคุ้มค่านะครับแต่ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่า ราคามันแรงมากนะครับอย่างที่คุณเห็นนะฮะ แล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ จุกนะถ้าแบบคุณจะเข้าไปประมูลแบบจริงๆจังๆนะครับผมเพราะว่าเราเขามีรายละเอียดต่างๆให้เราดูนะครับในเว็บหนึ่งนะที่จะออกมานะครับมีทั้งตัวประมูลนะครับผม ตัวซื้อขายที่ดินในตัวพรีเมียมนะครับผมแล้วก็ ตัว Estate นะครับผมที่มีหกคูณหก สามคูณสามนะครับที่เราได้เห็นกันนะ นี่เป็นแค่ wave แรกเท่านั้นนะครับผม ต้องมาดู wave สอง wave สามนะครับที่จะออกมานะว่าจะเป็นขนาดไหนนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาซื้อในเวลานี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะฮะ กว่าบาทนะครับผม ใช่ครับคุณได้ยินไม่ผิดครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาทนะครับผม ตอนนี้แสนห้าแล้วนะฮะ นี่เป็นแค่ make offer เฉยๆนะครับผมโอกาสที่คุณจะได้จริงๆอาจจะ อาจจะลดลงนะฮะ ซึ่งมันจะมีการเสนอราคาไปเรื่อยๆจนถึงการ unlock นะครับผมแล้วก็จะมีการเสนอราคาตรงส่วนการประมูลนะครับจริงๆแล้วปกติแล้วถ้าเป็นการเซลล์มันจะขายได้เลยนะทันทีนะครับแต่ต้องดูกันต่อไปว่า มันจะมีคนเข้ามาปั๊มราคาแข่งกันไหมนะครับผมในที่สุดแล้วราคาอาจจะพุ่งไปถึงขนาดไหนต้องมาดูกันนะครับผมว่าจะเหนือกว่า Snoop Dogg หรือเปล่านะครับผม สำหรับคนไทยที่สนใจนะครับผมก็ต้องเตรียมเงินไว้หลักถ้าจะประมูลแข่งจริงๆเตรียมเงินไว้หลักล้านนะครับผมในการประมูลแข่งนะนี่เรามาให้ดูเฉยๆนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมปอมอ๋อใช่ก่อนจะจบไปมีอันนึงด้วยลืมตัว CryptoRonin นะครับผมของคนไทยนะครับผมที่เป็นของ พี่ปื้มนะครับผม สุรบทหลีกภัยนะครับ เป็นผู้ร่วมในการสร้างนะครับ จะบอกว่าเป็นคนออกทุนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะใช่อยู่นะครับผม เวลาในการเริ่มนะครับผมอยู่ที่ประมาณ หกโมง หกโมงเย็นนะครับของวันนี้นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับในแฟนเพจเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับผม ในรายละเอียดนะครับผมบางส่วนนั้นขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจนะครับผมตัวเกมยังไม่ได้ออกมาให้เราเห็นได้ชัดเจนนะครับผมซึ่งมีโอกาสไหมที่ตัวเกมจะยังไม่ออกมาในปีนี้ก็มีโอกาสกันนะครับผมยังไงก็ต้องศึกษากันให้ดีนะครับในก่อนการลงทุนนะครับผมการลงทุนทุกครั้งมีการมีความเสี่ยงเสมอนะครับสิ่งที่ผมพูดไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ